มามาคำนี้แห e. so, ่งยังสวัสดียินดีตอนฮอปคอนเสิร์ตของคุกเบลชานิลนั่นเองวันนี้เขากลับมาอยู่กับน้องไอ้น้อยมาอีกแล้วเนาะเออวันนี้เขาอยู่ที่ฮานอย่างเกาะอย่างวะพัดพัดรอมรอกไหมเดี๋ยวจะไปซื้อของรอกรอกอีที่อยื่นไหมครับบอกบอกนะว่าเขาอยู่คาฮานคาเฟ่ฮานหนึ่งนะวันนี้เขาจะมาถ่ายโฮมนั่นเองออกเป็นบล็อกเดย์ถ่ายโฮม โอเคเดี okay, o, ๋ยวเฮาขึ <t <t oh! yeah, ้นไปชั้น2กันเลยเนาะต้องมันหนาวเฮาจับอ่ะอีหยังวะไม่น่าดูอีหยังวะป๊าป๊า กำลังขี่มาเส้นสองมีคนบอกบูมีเนอะ <c oughs> อ๋ซาลาเป็นซาไลนนะ้ำคาเฟ่นี้ก็อยู่บนเดียวกับเอสปาส์นั่นเองเนาะเอสปาส์โฮเทลวะมีสมบัติมาตังไว้จนี่ข <c oughs> ้างหลังเป็นซา,รนะารเราไดนะ้ข้างหลังซาไลน้ว้าว อย่าไปลอยดิ <im <im ูไมลอยน้องไหนี่เลยเผมน้ามาไหมผมน้ามาไหมเดียวเซลล์ผมหน้ามาหนูมันไม่น่ารักรอนี่สนะคะนี่อ๊อันนี้่กาได้ส้าง ทางนี้ใช้เออกระาแฟมาแล้วเนาะนี่นาจะมาเป็นทายมูสกันยังคืนเบิ้งแล้วแบบเบิ้งโทรศัพท์แล้วเห็นตัวเองแล้วเบิ้งยิ้มก้อนมาเป็นนี่สิ <laughs> อันนี้ผู้ชายนะคะร็อสตาอยู่นี่เราเห็นบันนี้สวยวันนี้

เอโบรลงมือกองเาบอกเลยว่าสีทองอือบางหน้าบางแดดอ๋อินใจโยยูเหมือนเขาอะเป็นยัง นีเดี๋ยวหลังจากที่อาทานนะ้องชายฮูกกอนเนาะเนี๋ยเราก็สิพาทุกคนไปหลาะเบ่งบรรยากาศทังนอกบอกเลยว่าสวยงามมากแม่โอ้แดดโอ้ตรีตุรี 嘴呀，我也点头。 ไปจิ้เย,ย้แดดโออันนี้มนปนคอเดสิเข้าไปกันเลย <laughs> อ๋ออีซ เราจะถ่ายแบบให้มันแจ้งให้มันเมืดๆอมืด,ดแบบนีอแบบันแบบนี้คือแปดของเขาเน,ะแบบนะาะแปด c o ฝา r b า r b a ประมาณอาาถ่ายทำไม

ว่า of of ติดติดติดไทยซาดิไทยซ่าน้อยไทยซ่าอ๋อยังบลเล้วนะกับการไทยยบอกเลยว่าตัวมากแม่ โม้เผากะซีจบประมาณนี okay, well, bye bye. ้เนาะสูงมากเอ่อย่าถ้าใครมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s ซับสไคร์ให้เบียงชาแนลน้งเดิมวันนี้กะจุดจบประมาณเนาะเบียงแล้วกะน้อยต้องไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเอาไอโบ่เด็ดลวกะไอโบเนาะไอโบ่ถายฝันฮัลโหล Thank you